ดีจ้าฮัลโหลตาก้าโฮวันนี้จะมาทำข้าวผัดหอยเชลล์นะคะ ก็อย่าเลยเจ๊งนี่ก็ ก้อนยีชีชาวฝัน อันนี้เป็นหอยเชลล์ที่เราแช่น้ำไว้ตั้งมาเช้านี้แล้วนะคะ ก็บี้บี้ออกมาก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำข้าวผัดจ้า ตามด้วยมีกระเทียมสับอยู่ในนี้ แล้วก็มีก้านบรอกโคลี อันนี้เป็นก้านบรอกโคลีนะคะ เราไม่เอาตรงดอกมันเราเอาตรงก้านมันนะ ตรงต้นมันนะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆนี่ก็ให้ อ่า บรอกโคลีเรียกว่าให้บรอกโคลี อ่ะ แล้วก็มี ต้นหอมสำหรับโรย วันนี้ผัดก็จะใส่น้ำมันหมูนะคะจะใช้น้ำมันหมู ก็แม่เช้าฟานจะยูหยงจี้เหยาแกหมายจะจี้เหยา จะยูเช้าหล่อที่อยู่โหลเหรอเฮ้ยเหลืองจากไก่ตานมีไข่สองฟอง มีข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดข้าวกับไข่ก่อนจ้า ผัดข้าวกับไข่ก่อนนะคะ มาจ้าผัดข้าวกับไข่ก่อน ผัดข้าวกับไข่ก่อนอันดับแรก 整炒打อ่า蛋炒飯先。จะใส่น้ำมันหมูนะคะ จะใส่น้ำมันหมู ใส่น้ำมันหมูเข้าไป 豬油啊，呢個係豬油㗎吓，豬油用豬油嚟炒，豬油比較香啲啊，豬油。ใส่น้ำมันหมูเข้าไปแล้วจะผัดข้าว ผัดข้าวกับไข่ก่อนจ้า ใส่ใส่ไข่เข้าไป ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ข้าวไปเลย ผัดไปเลย เราจะผัดประมาณนี้นะคะ ให้คำสั่งหาละ เวตักขึ้นจ้ะตักขึ้นก่อนนะคะ โอเคเปิดไฟ ใส่น้ำมันหมูเข้าไป ฟองที่จีเหยาเลย จีเหยาเลยอ่ะ ใส่น้ำมันหมูเข้าไป น้ำมันหมูนะคะ จีเหยา ฟองที่ชินหยงเลยใส่กระเทียมสับเข้าไป ชินหยง ก้อนหยีชี้ โอเค ฟองที่ชอยเหรอ ใส่บรอกโคลีลงไป ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ที่ฝานเลยละ รอที่ยีโรเลย ใส่น้ำปลาเข้าไปนะคะ อุจิฝัน พริกไทย อุจิฝัน รอที่ชงเลย ต้นหอมซอย ผัดเลยจ้า ใส่น้ำปลาเข้าไป ชิมดูก่อนนะคะ ซีเอฟซีใหม่สิ้น จะฟองที่เซียวยีหล่อ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ตามด้วยซีอิ๊วขาวโอเค รอที่เสียวเหรอเฮ้ยจะโอเคกันล่ะ โอเค ผัดง่ายๆนะคะ ง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ好簡單啊，炒飯，咁樣就好好食噶啦。嗱，ชิมดูได้ อืม อร่อย 好食啊！ตักใส่จานได้เลย เสริมตีบ ตักใส่จานได้เลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ โอเค สองติ๊บ ก้อนอยู่ชี้เช้าฝัน ง่ายๆทำกินง่ายๆนะคะ คนไทยก็ไม่รู้จักว่า อ่า ไม่รู้จักทำกินนะคะ หอยเชลล์แห้งทำกินไม่เป็นนะคะสำหรับคนไทยนะคะ โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อย ข้าวผัดอ่า หอยเชลล์แห้ง อ่าก้อนยีชี้ชาวฝันเจ้าเก้าตีมลาหูการตานาตายกา ง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า ต่อเจตายกาซาไทย。